ครับวันนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบ้านหรือว่ากระท่อมร้างนะครับ ซึ่งเป็นกระท่อมผีสิงก็ว่าได้เนาะครับเนาะ แล้วก็มีวิญญาณเฮี้ยนอยู่ในกระท่อมนี้นะครับ ซึ่งกระท่อมนี้ก็มีอ่าคุณตาผู้หนึ่งนะครับ ซึ่งได้มาเขาเอิ้นว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าเราไหลตายเนาะครับเนาะ ซึ่งได้มาเสียชีวิตอยู่กระท่อมแห่งนี้นะครับ ซึ่งดวงวิญญาณของเพิ่นก็ยังวนๆเวียนๆอยู่นี่นะครับ พวกเพิ่นมาหาใส่เบ็ดใส่หยังบางทีเพิ่นก็ได้พบได้พ้อได้เห็นนะครับก็ผมสิพาพี่พาน้องมาพิสูจน์เบิ่งนะครับ ซึ่งเป็นกระท่อม กระท่อมที่เพิ่นตาเพิ่นเคยมานอนนะครับไปพี่น้องพาไปเบิ่งค่อนข้างเงียบนะครับมื้อนี้มื้อนี้วันพระสำนะครับพี่น้อง วันพระใหญ่ บรรยากาศก็เงียบวังเวงน่าดูนะครับ นี่ครับฮอดอาณาจักรหม้องเพิ่นอยู่แล้วนะนี่ครับพี่น้องฮอดฮอดเถียงก็ว่าแม่นกระท่อมของตาเพิ่นก็ว่าแม่นนะครับเนาะ ค่อนข้างเงียบน่าดูพี่น้องลมวังเวงเลยครับพี่น้อง ลมพัดมาเบาๆ อืมเอาละพี่น้อง เริ่มแล้ว ครับ นี่นะครับ กระท่อมตาเพิ่นอยู่นี่เป็นห้องน้ำในห้องน้ำมีบ่เมื่อกี้ได้ยินเสียงบ่ครับพี่น้อง เสียงก้อนหินดังหึมกันมาเนี่ยครับ ค่อนข้างเงียบนะพี่น้อง ค่อนข้างเงียบระวังเวงนะครับ นี่คือหมองอยู่หมองกินของตาเพิ่น ยังมีเตา ด้านในมีครับ ยังเป็นที่นอนอยู่นะครับ กินถูกพี่น้องคนชิงลุก <coughs> ถ่ายทำไปคนชิงลุกเลยพี่น้อง คนกลางน่ากลัวอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายเขาไปยังเป็นที่นอนของตาเพิ่นอยู่อยู่นะครับ เขาว่าดวงวิญญาณเพิ่นอยู่นี่ เอาเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนะครับ โอ้ยคนจริงลูกพี่น้อง นะครับ ยังเป็นที่นอนเลยพี่น้อง โอ้ <coughs> มื้อนี้วันพระเลยเด้อพี่น้อง วันพระเลย ถอยถอย ถอยมาตั้งหลัก ถอยมาตั้งหลักกันพี่น้องเสียว เมื่อกี้นี้ยังเสียวเลย เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เสียงเป่งเป่งปังปังเลยพี่น้อง พี่น้องได้ยินป่ะครับ หวาดเสียวพี่น้อง ดังสองเที่ยเลยพี่น้องเลย ดังมาจากกระท่อมตาสองเทื่อแล้ว <coughs> ดังเป่งเป่งสองเทื่อเลยพี่น้อง เมื่อกี้ผมบุกเขาเอ้ยผมเข้าไปไทย ยังเห็นที่นอนเพิ่นอยู่อยู่นะครับ หวาดเสียวพี่น้อง หวาดเสียวเลย ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขนคิงลุกแห้งๆพี่น้อง สวัสดีครับผม